ลันลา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 สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิว นี่ cartoon shark รีวิวปลาฉลามนั่นเอง เฮ้ย อย่าพูดตามสิสควิดเกม ก่อนจะรีวิวเราต้องเอาพี่ช้างลงมาก่อน โอ้ elephant ช้าง ช้างน้อย น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า อีกตัว crab ปู ว้าว เรามารีวิวตอนกลางคืนก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ดูสีแสงสีเต็มไปหมดเลย crab ปู มาเลยแกะกล่องกันเลยดีกว่า จะเหมือนตรงปกไหมนะ ใช่แล้วว้าว สวยมากๆเลย เปิดสวิตช์ตรงนี้เราใส่ถาดไว้รอแล้ว ว้าว ไปเลย ไป ช้างสิช้างเกเรขวางทางคนอื่น วิมีม้าด้วย horse ม้า เจ้าม้าสีส้ม orange สีส้ม โอ้เหมือนม้าจะอ่อนแรงหน่อยๆนะ อ๋อ แต่ยังเดินไหวอยู่ cow วัว พี่วัว วัวมันร้องยังไงเอ่ย มอมอหรือเปล่า มอจริงด้วย มอ ไปเลย นู่น ฉลามขวางทางไม่ให้ม้าเดิน อุ้ย crocodile ก็มา crocodile จระเข้อุ้ยดูตาสิ ไปเลย มาอีกสักตัว fish ปลา โอ้โห วันนี้ปลาเยอะ มีทั้งปลาฉลามแล้วก็ปลาธรรมดา bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ bye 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 bye.